ครั้งนี้ครับ เราจะเข้าสู่พิธีการเปิดโครงการอย่างเป็นทางการครับลำดับต่อไปครับขอกราบเรียนเชิญครับคุณทัชชัยณบางช้างครับผู้อำนวยการโครงการ Thailand World อี ดี เอ็ม Music Creator Challenge ครับขึ้นกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ครับกราบเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ เรียนประธานจัดงานคุณณัฐ ครุฑสูตรผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมททท ผู้แทนผู้ว่าการนะครับคุณพุทธชาติศรี นิสากรผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการตลาดบริษัท เอ็ม บี เค จำกัดนะครับ แล้วก็ท่านดรณรงค์ปรางเจริญคณบดีวิทยาดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล และท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกๆท่านครับ กับผมในฐานะผู้อำนวยการโครงการ Thailand World อี ดี เอ็ม Music Creator Challenge โดยบริษัท บี ดี จำกัด ซึ่งเป็นการจัดประกวดการสร้างงานดนตรี อี ดี เอ็ม ระดับโลก สื่อความเป็นไทยให้โลกหลงไหลผ่านเสียงเพลง เป็นการพลิกโฉมการส่งออกวัฒนธรรม ซอฟต์พาวเวอร์โดยใช้ดนตรี อี ดี เอ็ม นะฮะเป็นสื่อ เปิดเปิดโอกาสให้ Music Creator ทั่วโลก ได้เข้าร่วมประกวด การสร้างสรรค์ผลงานดนตรี อี ดี เอ็ม ในหัวข้อ Miracle Thailand เพื่อสื่อความเป็นไทยให้โลกหลงไหล ชิงเงินรางวัลรวมแพ็กเกจ อี ดี เอ็ม นะฮะ สามแสน บาทพร้อมเดินทางมารับรางวัลในประเทศไทย วัตถุประสงค์ในการจัดงานการแข่งขันครั้งนี้ อี ดี เอ็ม จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการประชาสัมพันธ์ และตอกย้ำเอกลักษณ์ที่งดงามของประเทศไทย ที่คนทั้งโลกต่างหลงไหลไม่ว่าจะเป็นอาหาร นะฮะภาพยนตร์การออกแบบศิลปะป้องกันตัวเทศกาลและประเพณีไทย และมิตรภาพที่คนไทยมอบให้กับนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับ ทั้งหมดถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยที่ยากจะหาประเทศใดๆในโลกที่เปรียบเทียบได้นะฮะ แนวคิดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ผสมสานกับ อี ดี เอ็ม จึงเป็นช่องทางหนึ่งที่ทรงพลังในการสื่อสารอัตลักษณ์ ที่ดีงามของประเทศไทยออกไปให้สาธารณชนทั่วโลก ได้รับรู้และตอกย้ำความเป็นไทย หนึ่งเดียวในโลกที่ นักเดินทางทุกคนต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง สำหรับขั้นตอนการประกวด ผู้เริ่มประกวดจากทั่วโลกจะลงทะเบียนประกวดผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของโครงการ โดยผู้เข้าประกวดจะสามารถดึง footage วิดีโอ ภาพและสต็อกเสียง instrumental ต่างๆของเครื่องดนตรีไทยจากเว็บไซต์ของโครงการ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ อี ดี เอ็ม มิวสิก ชาเลนจ์ ดอท คอม มาเพื่อสร้างผลงานเพลง อี ดี เอ็ม ที่ใช้ทั้งภาพและเสียงเป็นหนึ่งผลงานใหม่ ภายใต้หัวข้อ Miracle Thailand ให้ระยะเวลาในการสร้างสรรค์ผลงานหนึ่งเดือน จากนั้นอัปโหลดในช่องทางของตัวเอง และช่องทางอย่างเป็นทางการของโครงการ เพื่อสร้างยอดวิวเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับ โดยมีคณะกรรมการพิจารณาการตัดสินผลงานที่เข้าประกวดในโครงการ และยอดวิวที่เกิดขึ้น ทั้งนี้รายละเอียดและหลักการในการพิจารณาการตัดสินนั้นสามารถดูได้จากเว็บไซต์ของโครงการ ซึ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้จะสามารถดึงดูดความสนใจของศิลปิน ที่สร้างสรรค์เพลงที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว รวมทั้งผู้แต่งเพลงหน้าใหม่ โดยเราเชื่อมั่นว่าโครงการ Thailand World อี ดี เอ็ม Music Challenge Creator Challenge จะช่วยโปรโมทประเทศไทย และการส่งออกทางวัฒนธรรม สามารถสร้างการรับรู้และสร้างยอดวิวให้ประเทศไทย โดยผ่านการทำมิวสิกวิดีโอของครีเอเตอร์ผู้เข้าประกวด ได้ยอดรวมของยอดวิวไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านวิว นอกจากนั้นยังมุ่งหวังว่าจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวหน้าใหม่ จากกลุ่มผู้สนใจ Music Festival และกลุ่มคนที่มีไลฟ์สไตล์ Staycation อีกด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่ได้ให้เกียรติร่วมเป็นประธานการจัดการโครงการ Thailand World อี ดี เอ็ม Music Creator เอ่อ Creator Challenge ขอขอบคุณ เอ็ม บี เค Center Partner ที่ให้การสนับสนุนในในการจัดงานครั้งนี้ รวมไปถึงงานอีเวนต์และงาน Music Festival ที่จะเกิดขึ้นในวันประกาศผลของโครงการ ขอบคุณวิทยาดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลที่เป็นส่วนร่วมสำคัญในการดำเนินโครงการนี้มาตั้งแต่ต้น รวมไปถึงผู้ร่วมให้การสนับสนุนรายอื่น เช่น Travel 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 I Go Point Bank Thailand Contact และ YouTube ประเทศไทย และต้องขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติรวมทั้งสื่อมวลชนที่มาร่วมงานในงานแถลงข่าว เปิดตัวโครงการ World Thailand World อี ดี เอ็ม Music Creator Challenge ในวันนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณนะครับคุณทัชชัยณบางช้างนะครับผู้อำนวยการโครงการ Thailand World อี ดี เอ็ม Music Creator Challenge ครับที่ขึ้นมากล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ครับลำดับต่อไปไทยครับขึ้นกล่าวเปิดงานครับกราบเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ คุณทัชชัยนะครับณบางช้างผู้อำนวยการโครงการ Thailand World อี ดี เอ็ม Music Creator Challenge นะครับ แล้วก็คุณพุทธิชาติ ศรีนินาถกรนะครับผู้ช่วยประธานเจ้าที่บริหารสายการตลาดบริษัท เอ็ม บี เค จำกัดมหาชนนะครับแล้วก็ดรณรงค์ปานเจริญคณบดีวิทยาดุริยางคศิลป์นะครับมหาวิทยาลัยศิลปากรเอ้ยมหาวิทยาลัยมหิดลขอโทษครับนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับกับผมในนามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้เข้ามาร่วมเปิดงาน Thailand World อี ดี เอ็ม Music Creator Challenge นะครับซึ่งจัดโดยบริษัท บี ดี นะครับจำกัดในวันนี้ดังที่ทราบกันนะว่าแนวดนตรีในลักษณะของ อี ดี เอ็ม เนี่ยกำลังได้รับความนิยมและสนใจอย่างกว้างขวางทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ โดยกิจกรรมการจัดประกวดการสร้างเพลง อี ดี เอ็ม ภายใต้หัวข้อ Miracle Thailand เนี่ยถือเป็นการผลักดันและส่งเสริมดนตรีไทยนะครับให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในเรื่องของความซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยโดยผ่านสื่อสร้างสรรค์และที่สามารถสื่อสารโดยตรงไปยังกลุ่มเป้าหมาย
กำลังดูเลย อยากดูราคาเจ็ดพันห้าอยากรู้ราคาเฉย
เพื่อสร้างการรับรู้สู่นักท่องเที่ยวและผู้ที่ชื่นชมดนตรีทั่วโลก โดยนำดนตรีไทยมาผสมผสานกับดนตรีสมัยใหม่
ๆว่ามันไม่ได้
เพื่อสื่อให้เห็นถึงวัฒนธรรมไทยนะครับผ่านเสียงดนตรีและภาพประกอบ
คือไม่ได้สองต่อหนึ่งด้วยนะ
อันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามของประเทศไทยที่ผู้ประกวดที่สามารถที่จะสร้างขึ้นมา
สองต่อสี่พอไม่ถูก เจ็ดพันห้า
เพื่อส่งเสริมให้เกิดการเดินทางและส่งผลให้เกิดรายได้และเงินหมุนเวียนให้แก่ประเทศไทยได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้โครงการ Thai World อี ดี เอ็ม Music
ราคาแบบสุดยอด
Creator Challenge ได้เปิดโอกาสให้ผู้เข้าประกวดจากทั่วโลก
สามพันห้าคือไม่ได้เหี้ยอะไรนะ
ได้เข้าแข่งขันผ่านทาง YouTube โดยผู้จัดได้มีการบูรณาการจากหลายภาคส่วนโดยมีการประชาประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้ของโครงการผ่านสถาบันดนตรีที่มีชื่อเสียงทั้งสามทวีปได้แก่อเมริกายุโรปและเอเชีย กับผมขอแสดงความยินดีในการที่มีการจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นเพื่อให้เกิดกระแสความนิยมให้เกิดการเดินทางเข้ามาในประเทศไทย และสร้างสรรค์ผลงานเพลง อี ดี เอ็ม อันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับภาพลักษณ์และชื่อเสียงของประเทศไทยนะครับในโอกาสนี้ผม ขออวยพรให้การจัดงานครั้งนี้และโครงการดังกล่าวได้ประสบวัตถุประสงค์ทุกประการตามที่ได้ตั้งใจเอาไว้ครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับคุณนัทพุสูตรครับแต่ว่ายังอยู่กับเราตรงนี้ครับเชิญตรงนี้ครับหลังจากนี้ไปจะเป็นพิธีการเปิดอย่างเป็นทางการครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าโครงการดีๆแบบนี้นะครับขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมากๆครับที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีครับโอกาสนี้ครับเราจะทำพิธีการเปิดพร้อมๆกันครับลำดับนี้ครับตอนนี้คุณนัทคุสูตรอยู่กับเราบนเวทีแล้วลำดับต่อไปครับเรียนเชิญคุณทัชชัยณบางช้างครับผู้อำนวยการโครงการ Thailand World อี ดี เอ็ม Music Creator Challenge ครับบนเวทีครับ แล้วก็อีกหนึ่งท่านครับขอกราบเชิญคุณพุทธชาติศรีนิสากรครับผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการตลาดบริษัท เอ็ม บี เค จำกัดมหาชนครับ และอีกหนึ่งท่านครับเรียนเชิญดรณรงค์ปรางเจริญครับคณบดีวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลบนเวทีครับ เดี๋ยวเราจะมีการนับเข้าดาวพร้อมๆกันครับ โดยวิธีวิธีการเปิดของเราครับง่ายๆครับ ห้า สี่ สาม สองปุ๊บแล้วก็หนึ่งเอามือประทับบนแท่นพร้อมๆกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคนเข้าดาวถอยหลังเองนะครับ ตอนนี้ทุกท่านพร้อมกล้องพร้อมนะครับ <laughs> นะครับ ผมก็พร้อมแล้ว เพราะฉะนั้นครับโครงการดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นแล้วนะครับ นับเข้าดาวพร้อมๆกันครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เชิญนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปิดโครงการ Thailand World อี ดี เอ็ม Music Creator Challenge ครับอย่างเป็นทางการทั้งสี่ท่านผมขออนุญาตตรงนี้ถ่ายภาพหนึ่งช็อต
ใช่ครับ produce
เล่าให้ฟังหน่อยครับพี่เป็นยังไงครับ
ก็งานนี้ได้รับโจทย์มาจากทางผู้จัดโครงการเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะพยายามที่จะนำเสนอนะครับความเป็นไทย เอกลักษณ์ของความเป็นไทยแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับสื่อผ่านให้กับทั่วโลกได้รับรู้ว่าประเทศไทยเรามีดีแบบไหนนะครับผ่านทางช่องทางของดนตรีที่เป็นสากลที่ใครๆก็ฟังกันทั่วโลกใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
โดยที่เราจะแทรกเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ของเราเข้าไป
อ่า
นะครับในในภาพ วี ที อาร์ เมื่อกี้พี่ก็เป็นคนทำดนตรีทั้งหมด
โอ
เอ็ม วี ด้ว้ยนะครับ เอ็ม วี ด้วยทำเองทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยเหรอพี่
Produce เองเลยครับใช่
สุดยอดมากเลยพี่และในฐานะที่เป็น
ครับ
project ambassador ของโครงการนี้พี่ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับพี่ กดดันไหมพี่กดดันไหม
ไม่ครับเป็นเรื่องของการที่เราจะน่าส่งต่อนะครับความประสบการณ์ของเราให้กับน้องๆรุ่นใหม่
ครับ
ที่จะเข้ามาเติบโตในสาย อี ดี เอ็ม นะครับแล้วก็เติบโตขึ้นสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยเรา
อ่า ครับ
นะครับในรุ่นเก่าๆนี่ก็อาจจะแบบว่า มองนานๆกันไปแล้ว
โอ้โหอย่าพูดอย่าพูดอย่างนั้นพี่
<laughs> มองนานๆกันไปแล้ว ตอนนี้เราต้องส่งความสามารถด้านใหม่ๆครับเพราะเด็กรุ่นใหม่ๆนี่เขาเทคโนโลยีเขาดี ความสามารถเขาดีเราอยากจะเป็น
ครับ
inspiration ให้ในแง่ของทั้งด้านดนตรีแล้วก็ด้านภาพนะครับ ที่เราจะนำเสนอออกไป อันนี้เป็นเหมือน guideline ครับผมผมอยากจะให้น้องๆ
อ๋อ
ทุกๆคนทำให้ดีกว่านี้อีก
เผื่อว่าบางทีน้องๆยุคใหม่เขาอาจจะมีไอเดียที่ดีกว่าเราเก๋กว่าเราใช่ไหมพี่และนอกจากนั้นคนไทยที่ร่วมประกวดเรายังสามารถเปิด
ใช่แล้วใช่แล้วครับ
worldwide ให้คนต่างชาติ
ใช่
ร่วมประกวดด้วยผมถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำให้ต่างชาตินี่รู้จักเมืองไทยมากขึ้นด้วยนะพี่
จะได้เห็นแง่มุมต่างๆของประเทศไทยเราได้ด้วย
อาทีนี้เขาจะได้ศึกษาเลยว่าเมืองไทยมีอะไรบ้าง
อ่าดีไหมค่รับดี ใช่ และโอกาสที่ดีไปกว่านั้น อาจจะทำให้ศิลปิน อี ดี เอ็ม ของคนไทยเนี่ยไปสู่นานาชาติได้ด้วยอ่าเป็นเหมือนประตูเปิดให้พาพวกเขาไป
โอ้โห อ๋อนี่คือ
ดีไหมครับอ่าใช่ไหม
นี่สองเด้งเลยนะพี่นะได้ทำผลงานแล้ว
ใช่ นำเข้า
แล้วก็ส่งออกด้วย
และส่งออกด้วย
อ๋อถือว่า
อ่าพี่คิดว่าดี พี่คิดว่าดี
สุดยอดมากแล้วตอนนี้ตอนนี้พี่เอเองมีผลงานอะไรให้ติดตามบ้างไหมครับตอนนี้
ก็ของพี่ก็ทำเรื่องของโรงเรียนสอนดีเจแล้วก็สอนทำเพลงพอดีเลย
อ๋อ
นะครับก็ดีแล้วละครับ
ครับ
ก็จะได้บอกว่ามองเห็นมุมมองใหม่ๆด้วย แล้วก็พี่ก็ยังทำคอนเสิร์ตอยู่นะ
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของวิตามินเอก็เป็นนักร้องนะหลายๆคนก็รู้จัก
อ๋อ ครับ
มองนานๆก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ตัวหนึ่งที่ออกไปด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับก็อยากจะให้มีซอฟต์พาวเวอร์แบบ
บอกแล้วนะ
อี ดี เอ็ม แบบนี้ออกไปได้ได้เหมือนกัน
อ๋อ
และนอกจากนั้นพี่ก็ทำผลงานเพลงกำลังจะกลับมาตามคำเรียกร้อง
อ่าเขารอมาหลายปีแล้วพี่ไม่ไม่ออกตัวสักที
ตามตามมานานมากแล้วแข่ง
เขารอพี่มานานมากแล้วตอนนี้
ครับใช่ก็อยากจะกลับมาสนุกสนานกันใหม่
มีช่องทางไหนให้ติดตามผลงานพี่ได้บ้างครับ
ก็ถ้าเป็นใน Facebook ก็วิตามิน A ครับ search วิตามิน A ก็เจอครับอ่าถ้าเป็นในเรื่องของเอ่อ
ครับ
โรงเรียนก็วิตามินอะคาเดมี่ที่ทำโรงเรียนวิตามินอะคาเดมี่อยู่
อ่า
อ่าครับต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณพี่เอมากนะครับ Project Ambassador ของเราครับแล้วก็พี่เอเนี่ยจะลงไป
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนครับผม
ให้สัมภาษณ์ที่ backdrop กับสื่อด้วย
Welcome to Star Society.